เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศสิงคโปร์เขาขึ้นชื่อเลยนะครับว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงิน ไม่เพียงแค่เฉพาะในเอเชียนะครับแต่ระดับโลกเลยทีเดียวครับเพราะว่าสิงคโปร์นั้นก็มีสถาบันการเงินที่เข้มแข็งหลายสถาบันนะครับแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะเห็นความเสี่ยงลอยอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังจะมีแง่บทกฎหมายที่กำลังจะออกมานะครับกำหนดให้ต้องมีการเปิดเผยบัญชีลูกค้านั่นเองครับทั้งนี้ธนาคารในประเทศสิงคโปร์ได้รับแรงกดดันจากหน่วยงานตรวจสอบการฉ้อโกงธุรกรรมทางการเงินและการหลีกเลี่ยงภาษีนานาชาติในการที่จะเปิดเผยข้อมูลบัญชีของลูกค้าหลังจากที่สถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาและยุโรปได้หันมากวดขันเรื่องดังกล่าวมากขึ้นส่งผลให้สิงคโปร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินโลกและขึ้นมาเป็นประเทศที่เป็นแหล่งเงินฝากเงินตราต่างประเทศอันดับ 4 ของโลกจะต้องปฏิบัติตามด้วยทั้งนี้สถาบันการเงินในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลกซึ่งได้ชื่อว่าเก็บข้อมูลของลูกค้าที่มาฝากเงินเป็นอย่างดีก็ได้รับผลกระทบพอสมควรจากมาตรการนี้ทำให้เกิดความกังวลว่าสิงคโปร์จะได้รับผลกระทบในลักษณะเดียวกันโดยลูกค้าบางส่วนได้ถอนบัญชีออกไปแล้วโดยก่อนวันที่ 1 กรกฎาคมปีนี้สถาบันการเงินทุกแห่งในสิงคโปร์จะต้องแสดงบัญชีลูกค้าที่ตกเป็นบุคคลต้องสงสัยว่าอาจจะมีการหลีกเลี่ยงภาษีโดยนักวิเคราะห์ได้แสดงความเห็นว่าการที่สิงคโปร์ก้าวขึ้นมาเป็นแหล่งเงินฝากจากทั่วโลกได้เป็นเพราะลูกค้าไม่จำเป็นต้องรายงานแหล่งที่มาของเงินดังกล่าวกลับไปยังประเทศต้นกำเนิด การที่สิงคโปร์จะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ใหม่นี้อาจส่งผลต่อธนาคารบางแห่งที่มีธุรกรรมเงินฝากต่างประเทศเป็นจำนวนมากรวมไปถึงธุรกรรมประเภทกองทุนส่วนบุคคลซึ่งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในสิงคโปร์โดย 5 ปีที่ผ่านมามีอัตราการเติบโตมากกว่า 50% โดยมีมูลค่ากองทุนรวมกันกว่า 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนักวิเคราะห์คาดว่าการเพิ่มมาตรการตรวจสอบที่มาของเงินฝากและเงินลงทุนในต่างประเทศในสิงคโปร์นั้นน่าจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการเงินของสิงคโปร์พอสมควร ทางด้านฝั่งผู้บริหารธนาคารของสิงคโปร์ได้ออกมาให้ความเห็นถึงมาตรการดังกล่าวว่าปัจจุบันสถาบันการเงินต่างมีมาตรการการตรวจสอบและสกรีนเงินฝากของลูกค้าในระดับหนึ่งอยู่แล้วและถ้าตรวจพบความผิดปกติในเรื่องของแหล่งที่มาธนาคารก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้วทั้งนี้อาจเป็นสถานการณ์ของสถาบันการเงินในกลุ่มประเทศยุโรปยังมีความไม่แน่นอนอยู่ทำให้เป็นไปได้ว่าเงินในบางส่วนของเศรษฐีชาวตะวันตกจะหันมาฝากและลงทุนกับธนาคารในเอเชียมากขึ้น เราต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่ากฎหมายที่ออกมาใหม่นี้จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจยักษ์ใหญ่ในประเทศสิงคโปร์อย่างไรบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกฎที่ออกมานี้ก็เพื่อความโปร่งใสครับคุณผู้ชมครับเรามาติดตามความเคลื่อนไหวกับองค์กรธุรกิจชั้นนำใน Asean ได้ใหม่กับ Asean Corporate ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ